คุ้มค่ากับรถใหม่ในราคามือสองปี สองพันยี่สิบสาม กับ สี่ ประตูตัวเตี้ย X Series ตัวพิเศษคันนี้เลยครับ
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลโฟกอริลล่าคาร์ก็ห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยผมมาในตัวพิเศษ X Series แบบนี้เลยนะครับ เป็นกระบะที่สปอร์ตดีไซน์เร้าใจมากเลยครับสำหรับคันนี้เนี่ยโดนใจวัยรุ่นหลายๆคนแน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวคันนี้ว่าน้องเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะน่าสนใจขนาดไหนไปรับชมกันเลยนะครับ กับคันนี้เลย Isuzu All New D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ X Series ตัวพิเศษคันนี้นะครับเรามาพูดถึงด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ได้เป็นไฟหน้า Bi Beam แอล อี ดี แล้วนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี และมีไฟเลี้ยวมาให้ กระจังหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับลาย Glossy Black นะครับ เป็นสีดำตัดกับสีแดง เป็นเขี้ยวสั้นแบบนี้นะครับ เฉพาะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไป และที่สำคัญนะครับ ตรงที่ฝากระโปรงเนี่ยจะมีในส่วนของลาย X Series มาให้นะครับสำหรับคันนี้ผมว่าดีไซน์หรูดูสปอร์ตนะครับ รุ่นอื่นเนี่ยเทียบไม่ได้เลยในเรื่องของความหล่อเท่นะครับ ถ้าเทียบกันเนาะวัยรุ่นนะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวไทยนะครับที่ชอบ Isuzu หน้าหล่อแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับตัวนี้เนี่ยเฉพาะเกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปนะครับถึงจะได้ไฟหน้า Bi Beam แอล อี ดี แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเกรด S เนี่ยจะได้ในเรื่องของอ่ะไฟฮาโลเจนถูกไหมครับ ถามว่าไฟฮาโลเจนดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ว่าตัว Bi Beam แอล อี ดี เนี่ยเขาไฟมันคมกว่านะครับในเรื่องของการใช้งานในกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีไฟ daylight มาให้แล้วด้วยนะ มันก็อาจจะดีกว่าเกรด S เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับจะมีลาย Kevlar แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวคาร์บอนนะ แต่ว่าเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของตัวเส้นสีแดงด้านล่างตรงนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับกระจังหน้าผมว่าดุดันจริงๆนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความหล่อแบบนี้เนี่ยจัดมาได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบในเรื่องของรถกระบะนะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ เครื่องเล็กที่สุดนะ ประหยัดน้ำมันมากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ความประหยัดน้ำมันผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ และสำหรับด้านท้ายคันนี้นะครับ ก็อดรีวิวไม่ได้นะครับสำหรับตัวสติกเกอร์ของเขานะครับ นี่เลยนะครับโลโก้ X Series นะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์คาดกลางมาแบบนี้นะครับ สีดำตัดกับเส้นสีแดงนะครับ ทั้งขอบตรงนี้เลยนะ ไฟท้ายนะครับได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยหายห่วงในเรื่องของการถอยจอดนะครับ เพราะว่ามีระบบ safety เข้ามาก็คือกล้องมองหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีจอนะครับ ซึ่งจะแสดงผลให้อัตโนมัติเลยนะครับ ขึ้นกล้องมองหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้เนี่ยติดสเกิร์ตให้แล้วคุณพี่นะครับ แบบนี้เลยตามสไตล์โลโก้ X Series แบบนี้หล่อเท่นะครับ smart ปราดเปรียวคันนี้เนี่ยได้เป็นดรัมเบรกด้านหลังนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้มาเฉพาะดิสเบรกด้านหน้าเท่านั้น ติดตั้งแม็กไลเนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่งครับ นี่เลย ติดตั้งโช้คอัพให้อีกด้วยนะครับแม็กไลเนอร์เนี่ย มีมาให้แล้วพร้อมขนของนะครับ ช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงด้วยนะครับ เอาขึ้นเนี่ยถามว่าเอาขึ้นง่ายไหมสาม สอง หนึ่งขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็เปิดง่ายด้วยสำหรับคันนี้ ก็ด้านท้ายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันเลย ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีในส่วนของราวจับมาแล้วแต่ตัวผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ นั่งเนี่ยต้องบอกว่าระยะ headroom นะครับเหลือหนึ่งฝ่ามือนะครับ knee room เนี่ยโอ้โหพี่ สามร้อยหกสิบองศาสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยนั่งได้สบายๆนะครับ แล้วก็ขึ้นได้ง่ายเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีที่จับแล้วนะครับผมก็คือมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะตัวเล็กนะครับ ก็สามารถดึงตรงนี้ขึ้นได้เลย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ และนี่เลยนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวพนักพิงแขนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองแก้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้งานเนาะนั่งกันสามคนเอาขึ้นได้เลยนะครับ ถัดมาที่คอนโซลด้านกลางตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมี ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับ สามารถสายเสียบ ยู เอส บี ปุ๊บ เสียบโทรศัพท์ชาร์จแบตได้นะครับ และก็ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับนี่เลย ใช้งานได้สะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของด้านในคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าความสปอร์ตเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครกันเลยทีเดียว ได้เป็นเบาะผ้ารอบคันนะครับ ตามสไตล์ตัว X Series เนี่ยได้เป็นตัว X นะครับ มาที่หมอนรองคอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยคุมโทนดำแดงนะครับ ให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้านซ้ายมือนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ และตรงกลางของโลโก้เขาเนี่ยนะครับเล่นเป็นอักษรสีแดงเลยนะ ให้ความสปอร์ตจริงๆนะครับโอ้ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยทำไมถึงบอกว่าสปอร์ตบ่อยจังเลยครับ ก็คันนี้มันสปอร์ตไงหล่อดุดันอีกต่างหากนะฮะและคันนี้นะครับได้มาเป็นจอที่สามารถ touch screen ได้ เชื่อมต่อแบบไร้สายคันนี้รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay Navigator ระบบการนำทางเนี่ยคันนี้เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ แม้แต่บลูทูธถัดมาเนี่ยนะครับคอนโซลแอร์เป็นแบบปรับมือ manual นะครับยังคงคอนเซปต์เดิมมันเข้าใจง่าย ก็คือสามารถหมุนปรับมือได้สบายๆแน่นอนครับ ถัดมาคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของเบรกมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบรกมือแบบก้านยกนะครับ ไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะ ตัวนี้เนี่ยก็ตามสไตล์รถกระบะนั่นแหละครับ อาจจะไม่ได้ออปชั่นเยอะเหมือนกับรถเก๋งทุกวันนี้ ถัดมาเลยนะครับสำหรับตรงช่องลับตรงนี้นะครับทำไมถึงบอกว่าช่องลับตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาเอาไว้เก็บความเย็นนะ ตัวนี้เนี่ยเก็บความเย็นได้เยอะนะครับ แล้วก็เก็บความเย็นได้นานนะ อันนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมเลย และที่สำคัญคันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับสมุดคู่มือนะครับการใช้งานแล้วก็ book service นะครับ ตัวนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ยังมีในส่วนของ warranty ศูนย์อยู่นะครับ อุ่นใจได้เลยนะ ใครที่รถมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เครื่องเกียร์หรือผลิตภัณฑ์นะครับ สามารถขับเข้าศูนย์ Isuzu ใกล้บ้านเลย ได้ทั่วประเทศนะครับ ออกรถกับเราเนี่ยปทุมธานีไม่ต้องมาที่ปทุมธานีนะ บ้านอยู่พิษณุโลกพี่ก็เข้าพิษณุโลกใกล้บ้านได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ดูรถไม่เป็นอุ่นใจได้เลยนะครับ เพราะเรามีบริการตรวจเช็คโครงสร้างให้มากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Goo Inspection Thailand รับรองได้เลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อกรองมาอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับอุ่นใจขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะคันนี้มี warranty ศูนย์คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม มี warranty ศูนย์จนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ด้วยนะครับ ออกห้างใหม่เกือบ แปดแสนห้าหมื่น นะครับมาหาเราเนี่ยส่วนลดไปแล้วมากกว่า สองแสน และถ้าเกิดว่าทักเข้ามาในคลิปนี้นะครับส่วนลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับของเราเนี่ยขายเพียง ห้าแสน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับและสำหรับคันนี้เนี่ยสามารถทำฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเรทดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดสัญญา ถ้าเกิดว่าเทียบใน segment เดียวกันนะครับอย่าง Toyota Hilux Revo ตัว Smart Cab นะครับตัว Z Edition นะเรื่องขับขี่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ความสปอร์ตสู้คันนี้ไม่ได้ และถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเทียบเคียงอย่าง Mitsubishi Triton Mega Cab Athlete นะครับก็ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างแน่นแต่ก็ยังคง ประหยัดเท่าคันนี้ไม่ได้ในเรื่องของค่าน้ำมันนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัว Nissan Navara Black Edition นะครับ ราคาเบากว่าก็จริงนะครับแต่ความสปอร์ตดุดันแบบนี้ไม่มีให้เห็นนะครับและสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจสามารถทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้หรือยกหูสายได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับเข้ามาพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ได้เลยเพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ